คนส่วนใหญ่กินบรอกโคลีผิด และทำให้สะเก็ดเงินเห่อ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดติดตามช่องแก่นปรึกษาสะเก็ดเงินด้วยนะคะ อย่างแรกค่ะ เลือกให้ถูกวิธี ควรเลือกบรอกโคลีที่มีดอกแน่นสีเขียวเข้ม ไม่มีจุดสีเหลือง เพราะถ้ายิ่งสีเขียวเข้ม จะมีสารซัลโฟราเฟนสูง อย่างที่สองต้องล้างให้ถูกวิธี ควรแช่ในน้ำที่ผสมเกลือหรือว่าน้ำส้มสายชู นานประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อล้างสารเคมีและยาฆ่าแมลง เมื่อเราล้างเสร็จแล้วควรซับบรอกโคลีให้แห้ง เพราะถ้าเกิดว่าน้ำค้างในบรอกโคลีเยอะ จะทำให้เวลาที่เรานึ่งบรอกโคลีเสียวิตามินซีได้ง่าย อย่างที่สาม หั่นให้ถูก หั่นบรอกโคลีเป็นชิ้นเล็กๆ วางทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาที ก่อนทำสุก เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะเอนไซม์ไมโลซิเนตจะทำงานเปลี่ยนสารในบรอกโคลีเป็นซัลโฟราเฟนสูงสุด อย่างที่สี่ ทำให้สุกถูกวิธี วิธีที่ดีที่สุดควรนึ่งไฟอ่อนๆ สามถึงห้า นาที หรือลวกน้ำร้อนประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วตักแช่น้ำเย็นเลยทันที ห้ามต้มจนเปื่อย เพราะจะทำให้วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระสูญเสียไป ใครฟังคลิปนี้จบพิมพ์หนึ่งหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมเอาไปทำด้วยนะ